Hi สวัสดีค่ะทุกคน 수비니 Channel นะคะที่รักโบเฮวันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวกันนะเราอยู่ที่เที่ยวเกี่ยวเกี่ยวที่ 감천 문화마을
어,
เราอยู่กันที่คัมชอน문화마을มันเป็นแบบว่าหมู่บ้านสมัยก่อนของเกาหลี
그러니까
ด้วย
안 갔어. 저기 갔다 오래.
진짜
어,
อยู่ดีๆนะคะแล้วเราก็จะเดินตรงไปแล้วนางก็บอกว่าให้เดินไปข้างหลังโอ้วันนี้นางแต่งตัวหล่อเนาะยังไงเดียก็คือสถานที่เนี่ยมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวคือมันเป็นหมู่บ้านแบบสไตล์เก่าๆของเกาหลีที่มันยังหลงเหลืออยู่ คือมีบ้านคนอยู่จริงๆนะที่เนี่ย แล้วเขาก็เปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยเดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าที่นี่มีอะไรบ้างอันดับแรกน่าจะเข้าไปนั่งที่คาเฟ่ก่อนเฮ้ยทุกคนเห็นข้างหลังไหมมันสวยมากเลยที่ล่าง이쁘다
음.
봐봐 여기 여기 여기
오,
เฮ้ยคือมันสวยมากเลยทุกคน แล้วก็วันเนี้ย <laughs> เที่ยวเที่ยวจริงๆที่เกาหลีตอนนี้มันเป็นฤดูร้อน แต่ว่าวันสองวันที่แล้วคือฝนตกตลอดเลย วันนี้ก็เลยอากาศดีมาก วันนี้ก็เหมือนฝนจะตกนะ แต่ว่าดูกรมอุตุแล้วฝนไม่ตก เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อโอ้เที่ยว멋있다
여기 아니 라 위에. 아니야, 일로 가야 돼.
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่านะคะอันนี้นะคะเป็นจุดชมวิวจุดแรกที่เรามาทุกคนดูข้างหลังสิมันสวยมากเลยอะ자기야 여기 이름이 뭐지?
하늘마루 전망대.
<laughs> 어렵다.
하늘마루, 하늘마루.
하늘마루 มันเป็นจุดชมวิวจุดแรกที่เราเดินมาถึงอะทุกคน ก็คือแบบตรงนั้นมันจะเป็นทะเลที่เรามองเห็นไปได้ไกลเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบ้านคนแบบบ้านคนจริง ๆด้วยนะ คือจริง ๆ ทุกคนวันนี้เมฆมันเป็นสีดำใช่ไหมเห็นตามข้างบน ก็เลยดูทะมึนทะมึนหน่อยแต่ว่าอากาศอะคือดีมาก แล้วก็ของจริงมันสวยมากมากับคนที่เรารักมันก็จะสวยยิ่งกว่าเดิมด้วยนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันดีกว่าว่าเราจะไปไหนกันโอ้ที่멋있다
마이, 마이로.
หล่อมาก ตอนนี้เรามาอยู่ในร้านอาหารแล้วนะ เพราะว่าหิวข้าวมาก มีอะไรจะอวดด้วยแหละจ้าจ้า เหมือนไหม เมื่อกี้เราแวะไปให้เขาวาดรูปให้เรามา เหมือนเราไหมใครมองก็เป็นเราปะ เรา100%เลย แต่ว่าจุนไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่ก็โอเคน่ารักดี 자기 별로 닮았지 않은 영훈이 닮았어.
네?
<laughs> 아니야?
아, 모르겠어. 수빈이 엄청 닮 아.
근데 얘 가 <laughs> 엄 청 나야. ถ้ามาเที่ยวที่เนี่ยเราสามารถไปซื้อแผนที่ได้ก็คือมันจะอยู่ตรงประตูทางเข้า ก็คือพอเราไปซื้อแผนที่แล้วอ่ะเขาก็จะมีแบบว่าให้เราเดินตามแผน A แผน B แผน C ประมาณนี้ คือเราเดินตามแผนไหนมาก็ได้นะ ตามมันเลยมันได้ทั้ง3แผนเลยมันก็จะเจอร้านอยู่ตรงขวามือของเรา อันเนี้ย33,000 วอนประมาณ1,000 บาทไทย ถ้าคิดเป็นเงินเกาหลีคือมันก็ไม่ค่อยแพงแต่คิดเป็นเงินไทย คือมันสวยมากเลยเขาทำเร็วมากเลยนะแบบไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะ 20분 동안 걸려?
그 정도?
ประมาณแบบ20นาที25นาทีประมาณเนี้ยคือเร็วมากแล้วเขาก็ใจดีมากเลยแล้วตอนเนี้ยสั่งข้าวนะเพราะหิวมากยังไม่ได้กินข้าวเลยสักมื้อตอนนี้5:36 5:36แล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะโอ้ทุกคนแล้วก็ตรงเนี้ยมันมีชื่อเราด้วยยงจุนกับซูบินแล้วก็มีวันที่ที่เรามาวาดรูปกันด้วยคือจริงๆ
날짜 도
<laughs> นางจะให้เราใช้คำว่าอาริยาคือชื่อจริงของเราแต่มันไม่ได้ปะอยู่เกาหลีก็ต้องชื่อเกาหลีปะ
날짜도 있어.
이쁘다 ใครมาเกาหลีก็คือต้องแวะมานะ คือชาวต่างชาติจะเยอะกว่าคนเกาหลีเพราะมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แต่ว่าถ้าใครแบบมาไม่เป็นเดินไม่ถูกเขาจะมีเจ้าหน้าที่ใส่ชุดสีเหลืองคอยแบบให้บริการถ้าแบบเราสงสัยหรืออะไรอย่างเงี้ย ตรงประตูทางเข้าเลยสามารถถามเขาได้ที่ดอกบัว
나 그냥 보고 있어. 너무 졸려 보인다.
<laughs> เดี๋ยวอาหารมาเดี๋ยวมาชมกันอีกทีแล้วกันว่าเราสั่งอะไรไป ข้าวมาแล้วทุกคน ของเราสปาเกตตี้คาโบนาร่าส่วนของจุนเป็นข้าวผัดเบคอน แล้วก็ชานมไข่มุกซึ่งหายากมากที่ปูซานก็ไม่เข้าใจทำไมมันหายากขนาดนี้นะแต่แถวบ้านก็คือไม่มีเลย อืม여기 맛있어
อร่อย อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
배부르네.
맛있어 กินข้าวเสร็จเราก็ว่าเราจะไปทะเลแฮอุนแดต่อแต่เราไปกันก่อนแล้วก็ไปเจอกันตอนที่เราไปถึงแฮอุนแดเลยแล้วกัน 아까 뭐라고? 공주님 뭐?
공주님이랑 사진 찍어도 돼요?
아, 어떻게 해야 돼? <laughs> 귀엽 다.
재밌 어?
으, 이쁘다.
이것만 해줄.
야, 다시 해봐. 다 해라. <laughs> ทุกคนเห็นข้างบนนั้นไหม คือถ้ามาที่เนี่ยเราจะต้องมาคล้องกุญแจเหมือนอารมณ์โซทาวเวอร์ แต่ว่า ร้านมันปิดอะเราก็เลยไม่ได้มาคล้องกุญแจเสียดายว่าจะกลับมาคล้อง ไม่เป็นไรเอาไว้ครั้งหน้ามาละกัน อันนี้คือร้านที่เรามาวาดรูปเมื่อกี้นะทุกคน คือว่าสวยมากแล้วก็แบบราคาถูก ไม่แพงวาดเร็วด้วย ใครมาก็มาได้นะ คือร้านส่วนใหญ่ที่เนี่ยน่าจะเป็นเพราะโควิดด้วยมันก็เลยไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว พอมันไม่มีนักท่องเที่ยวอะร้านส่วนใหญ่มันก็จะปิด พอมันปิดทุกอย่างมันก็ดูเงียบ ไม่ค่อยมีร้านไหนเปิดเลย ข้าวก็ถ้าเราไม่ทานข้าวตั้งแต่แบบปากทางเข้ามันจะมีร้านอาหารนะเราก็ต้องเดินเข้ามาจนสุดแบบคอสเอที่เราบอกว่าถ้าใครมาที่นี่จะต้องซื้อแผนที่ใช่ไหม ก็คือตามคอสเอจนสุดคอสเอมันก็จะมีร้านข้าวอยู่ รู้ตัวน้องแมวเหรอทุกคน น้องแมว คือที่นี่น้องแมวเยอะมากเลย เยอะแบบเยอะมาก เจออีกแล้วทุกคน หนีไปแล้วหนีไปไหนแล้ว ไปดิ ทุกคนเห็นน้องแมวไหม
얘는 사람 무섭나 봐.
เจอน้องแมวอีกแล้ว ก็คือมันจะเงียบมากทุกคน มันเงียบแล้วมันก็แบบไม่ค่อยมีอะไร ทุกคนตอนนี้เราถึงแฮอุนแดแล้วนะ เพิ่งลงจากแท็กซี่เลย อันนี้ก็จะเป็นพวกร้านขายอาหารสดอาหารทะเลนะจะดานขโมยเสื้อแฟนมาใส่เพราะว่าหนาว อยู่ดีอากาศก็หนาว <laughs> นางก็จะเหลือที่เราอ่ะที่สต็อก นางจะเหลือแค่นี้
알겠 어요, 가.
<laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูทะเลนะทุกคน ก็คือทางมาไม่ยาก ง่ายๆเลยก็คือขึ้นแท็กซี่แล้วก็ตรงมาเลย ถ้านั่งรถบัสมามันจะใช้เวลานานก็นั่งแท็กซี่มาประมาณ 20,000 วอน เรานั่งมาจากเมื่อกี้ที่เราไปเลยนะ ก็คือ 20,000 วอน อาจารย์ทะเลข้างหลังทุกคนคือของจริงมันสวยกว่าในกล้องเยอะเลยนะ ดูดิ เดี๋ยวไปหาเข้าห้องน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปเดินเล่นดีกว่ามันเป็นยังไงบ้าง ที่รักบ๊ายบาย บ๊ายบาย ทุกคนอันเนี้ยมันคือทะเลที่เฮอุนแดนะ ก็จะมีเขาไม่รู้ใครมาปั้นทรายไว้นะน่าจะเป็นพวกแบบเจ้าหน้าที่มั้งเขามาปั้นทรายไว้ สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้ใกล้ๆนะคืออันเนี้ยมันสวยมากเลยมันเป็นรูปคนอ่ะ ประมาณเนี้ย แล้วก็ที่เนี่ยวัยรุ่นเขาก็จะนิยมมากันเยอะ แล้วมันก็จะมีสวนสาธารณะคุณตาคุณยายก็จะออกมาเดินเล่นกัน ออกมาเดินออกกำลังกาย นี่เราเดินลงมาเหยียบทรายอะทุกคน ซึ่งอากาศหนาวมาก จนต้องให้เสื้อมาใส่ อยู่ดีอากาศก็เย็นเฉยเลยอะนี่เรากำลังจะลงไปที่ทะเลเราเดินมาเหยียบหาดทรายแล้วเพราะจะไปถ่ายรูปที่ทะเลข้างๆตรงนี้ก็มีเขามาเกาะทรายเหมือนกันก็เป็นรูปอะไรต่างๆนานาที่เราโว้ย
완딜러.
กันตินเหรอ
아, 이거구 나.
อ้าว
그치?
우리 진짜 바보 같은 사람이야
아,
คือเขาไม่ทางให้เดินไม่เห็นปะทางเดินตรงนั้น แต่อีนี่ก็คือเดินลงทางไปเลยจ้า งงวี เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปข้างนอกแล้วก็จะอยู่ตรงนี้อีกสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าหนาวจุนไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวค่ะ ไม่ใช่จุนไม่ได้ใส่คือดิฉันน่ะไม่ได้ใส่ จุนก็ของจุนไม่ให้ใส่แล้ว นางหนาวแล้วว่าจะหลบไปที่อื่นดีกว่าก็จะไปช้อปปิ้งที่ห้างต่อ เดี๋ยวไปถ่ายรูปสักแป๊บนึงก็จะไปห้างกันแหละ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ ที่รักโบย มันสวยมากเลยอะทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าใครอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบายวันนี้ได้มีมัน 안녕
บายบายค่ะ
내 손 없어. <laughs> 내 손. 안녕. บ๊ายบายค่ะ
บายบายค่ะ
<laughs>
왜? 에이,
이쁘다. 아, 이쁘 다.
รักนะรักมากที่สุดในโลก
<laughs> รักมากที่สุดในโลก